มาแตะแตะแตะให้เป็นหญ้าส่วนที่ว่าโดนแสง แล้วก็แตะเพิ่มเติม เกลี่ยๆให้มันดูมีความสวยงามมากขึ้น สวัสดีครับทุกๆคนที่รับชมอยู่นะครับ วันนี้ก็มาวาดภาพนะครับ อุปกรณ์ก็คือนี่เฟรมครับ เฟรมผ้าใบนะครับ แล้วก็มีสีอะคริลิกครับ เตรียมไว้เรียบร้อย แล้วก็มี พู่กันครับ พู่กันก็อยู่ในที่ใส่พู่กันนี้ครับ หลังจากนั้นก็มีน้ำสำหรับล้างพู่กัน นี่พู่กันครับ หลังจากใช้เสร็จก็พักไว้ในน้ำครับ เพื่อไม่ให้มันแข็ง แล้วก็ต้องใช้ผ้าไว้เช็ด เวลาจะวาดไม้ก็เอามาเช็ดกับผ้าก่อน แล้วก็สามารถวาดได้นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ภาพนี้ก็จะวาดเป็นภาพ ดอกซากุระของเมืองญี่ปุ่น พื้นหลังก็จะเป็นภูเขา ก็จะวาดเป็นคร่าวๆครับ ไม่เน้นรายละเอียดมากมาย พอเดียวก็จะมี ดอกไม้สีชมพูเนี่ยมาทับด้านหน้า แล้วก็เป็นทะเลครับ ก็เอาสีน้ำเงินเนี่ยมาลงสีขาวไว้จางว่าเดิมแล้วก็ลงเป็นทะเล แล้วด้านหน้าก็จะเป็นพื้นดิน เอาสีน้ำตาลครับ สีน้ำตาลผสมสีส้มน้อยๆ แล้วก็มาลง แล้วก็เอาสีน้ำตาลมาทำเป็นเงา เพื่อให้มัน ไม่เรียบจนเกินไป หลังจากนั้นก็เอาสีเดิมนี่แหละมา เขียนเป็นกิ่งไม้ต้นไม้ที่อยู่ระยะหน้า คร่าวๆไปก่อน ก็ตวัดพู่กันไปเรื่อยๆครับ เป็นกิ่งไม้ ภาพนี้สปีด10เท่านะครับ เพื่อให้เวลาไม่นานจนเกินไป หลังจากนั้นก็เอาสี แดงมาผสมกับสีน้ำตาลน้อยๆ เพื่อที่ให้มันเป็นสีเข้มหรือว่าสีเงาของดอกซากุระ ก็ลงสีเข้มไปก่อน ดอกซากุระนี่จะเป็นดอกสีชมพู แต่เงาของสีชมพูก็คือจะใช้เป็นสีแดงเข้ม ต่อมาก็เอาสีแดงมาลง เป็นสีกลาง แตะไปเรื่อยๆ กระจาย ไม่ต้องคิดมากครับ หลังจากนั้นก็เอาสีชมพู เป็นสีหลักของมันเนี่ยมาลง แตะไปเรื่อยๆเหมือนกัน ตามช่องว่างตามไร เพราะว่าต้องการที่จะเป็นดอกซากุระเต็มเลย เต็มต้นเลย ก็ตีไปเรื่อยๆ ใจปลายพู่กันขอบพู่กันแตะแตะแตะ หลังจากนั้นก็เอาสีชมพูนี่แหละครับ มาเพิ่มสีขาวเพื่อให้สีมัน แตกต่างขึ้นมากลายเป็นสีชมพูอ่อน แตะไปเรื่อยๆตรงไหนที่ยังขาดก็แตะเข้าไป ก็จะทำให้สามารถดูได้ว่ามี ดอกไม้ที่ว่าหน้าขึ้นครับ หลังจากนั้นก็เอาสีเขียวผสมสีเหลืองสีเขียวอ่อนผสมสีเหลืองมาแตะๆเพื่อที่จะให้เป็น ใบอ่อนๆที่ยังอยู่เล็กน้อยๆ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็น รั้วที่ใช้ไม้ปัก เอาสีน้ำตาลเดิมนี่แหละครับ มาขีด เป็นรั้วที่อยู่ไกลๆ ต่อมาก็เอาพู่กันมา เอาสีน้ำตาลมาเพิ่มผสมกับสีดำแล้วก็มาทำเป็นเงา ของต้นไม้ของดิน แล้วก็ของต้นไม้ที่อยู่เล็กๆใช้พู่กันเล็กครับมาตวัด เป็นพวกกิ่งต่างๆ ตวัดกิ่งไปเรื่อยๆให้ทั่วเพราะว่า ดอกไม้หรือว่าใบไม้เนี่ยมันก็ต้องเกาะอยู่กับกิ่งแต่ว่าก็ไม่ แตะจนเยอะเกินไปให้มัน หล่อๆมาน้อยๆ แลบๆมา ตวัดไปเรื่อยๆครับ หลังจากนั้นก็เอา พู่กันเล็กนี่แหละมาทำเป็นเงา ของต้นไม้ของใต้ต้นไม้แล้วก็ของรั้ว เพราะว่าภาพเนี่ยครับมันต้องประกอบด้วย เงาแล้วก็แสงมันจึงจะสมบูรณ์ครับ ก็ต้องใส่เงา ตวัดเงาไปเรื่อยๆ ให้ครบทุกอัน หลังจากนั้นก็เอาสีแสงก็คือเอาสีขาวผสมสีน้ำเงินผสมสีฟ้า สีของบรรยากาศด้านล่างครับเอามาใส่มาแตะแตะแตะ ก็จะกลายเป็น แสงที่ตกกับตกลงมาแล้วก็ เอาสีเขียว เข้มมาทำเป็น หญ้า ที่อยู่ที่ดิน แล้วก็เพิ่มด้วยสีเขียวอ่อน มาแตะแตะแตะให้เป็นหญ้าส่วนที่ว่าโดนแสง แล้วก็แตะเพิ่มเติม เกลี่ยๆให้มันดูมีความสวยงามมากขึ้น ก็เอาสีเขียวอ่อนเดิมเนี่ยไปผสมสีขาว แล้วก็มันจะทำให้ดู ระยะหน้าดูสดมากขึ้น แล้วด้านบนก็ตกแต่งเพิ่มเติมเพื่อความพอใจ หลังจากที่พอใจแล้ว ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับ ว่าโอเคครับเรียบร้อยแล้วเป็นไงครับสวยไหมครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมครับ ก็ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ